Every second here makes my heart beat faster.
โย
สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมต้นเกมเมอร์ กับ
แล้ว
เกมเมอร์
ก็ใคร
วอลกด
ยังมีคนหนึ่ง
ผมต้องย้ายฝั่งแล้ว
สักครู่ค่ะกำลังมัน
เขากำลังมันนะฮะ
หมอมาเอฟมาหมอมา
นี่ไงผมหมอเลยเนี่ยหมอแบบ
ฮ่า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 จะเสร็จแล้ว
หมอแบบสไน
เดี๋ยว ตีตัวนี้ได้
ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำครับก็ถ่ายเกมอะไรนะ
วอลซีไปครับก็ลงประมาณสัก800 นาที
อุ้ยจะตายแล้ว
เกือบ
ตายแล้ว ดูที่ใครจะตายก่อนกัน
อุ้ย อุ
อ้าว้
ย
แอบไหม
เปิดเซฟ
เฮ้ยเอฟลงมาดิอย่าโกงเอฟลงมา
อุ้ยเลือดอีกนิดเดียว เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
มึงจะชอกูเหรอ
เรามีอะไรจะบอก
ชอเหรอ
เจ็บมากเลยเอฟ
ชอเฮ้ยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดยังไง
เราต้องไปนอนแล้วอ่ะ
อย่าชอโอ้ย
โอเค
<laughs>
โอ้โหมันเจ็บ
แต่คนนึงไม่เป็นไรหรอก
ยิงกลยิงกลยิงกล
เราไปนอนก่อนนะ
จ้าจ้า
นะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว เดี๋ยว แต่
เฮ้ยเฮ้ยต้นยา ต้นยาต้นยา
เดี๋ยวเรื่องนอนก่อน
ชนะ
เออ F6 คน
ชนะ
เอ็งเป็นปืนกลน่ะ
ปืนเขามีไว้ใช้เราต้องใช้ครับ นี่พวกผมก็จะเล่นล้อของนะฮะเล่นแบบกันพิเรนพิการนะฮะ
ได้ คือเราไม่ได้เครียดอะไรกันอยู่แล้ว
ใช่เราไม่ได้เครียดอะไรฮะปล่อยคลิปเล่นตามสบายเฮ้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 ยเออเออเออกูจะตายแล้วกูจะตาย
ไปกันเลย เล่นจะเล่นด้วย
เฮ้ยเมาล่วงเมาล่วงเอามันอยู่ไหนวะ
อุ้ยเอฟมันเจ็บนะเว้ย
เฮ้ยมันเจ็บเหมือนกันนะเว้ยเออ
เจ็บเหมือนกันเว้ย
นะฮะก็ ไม่มีอะไรทำครับ ช่วงดึกนะฮะไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเราก็อัดคลิป
โอ้โหมึงมามึงตัดคนเลยเหรอ
สาดก่อนเลยเปรียบ เราต้องเดาทางฮะว่ามันจะไปด้านไหนครับ
ถึงกระสุนจะเบาแต่ถ้าโดนหลายนัดก็ เจ็บอยู่เหมือนกัน นะจ๊ะ
มันอยู่ไหนวะ
จ้าเอฟจ๋า
<laughs> โดน โดน อ่ะมาเฮ้ยโดน
โอ้ยโดนแทง เจ็บแสบเลยนะ โอ้
โดน <laughs> ช็อตช็อต
ว่าตาย
ช็อต
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นะแสบเฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงอยู่เว้ย
แล้ว
เฮ้ยอย่าโกงอยู่เฮ้ย้เฮ้ยอย่าต้นอย่าต้นอย่า
ไม่ไหวแล ว มีดกับมีดมา
ต้นอย่าลูกต้นอย่า ต้นอย่า ต้นอย่า
อ่า
ต้นอย่า
ว้า
<laughs> เอากำ
เหรอ I am short เหรอ
ได้คุณเล่นอย่างนี้ผมก็จัดนะเฮ้ยผมไม่เอาตัวนี้ผมไม่เอาตัวนี้ผมต้องเล่นตัวนี้ ดาบมาดาบดาบดาบ โอ้ต้นโคตรขี้โกงอ่ะ โคตรขี้โกงอ่ะ
โอ้โห I am short I am
โอ้ โอ้โห โอ้โห อืออือ
ตายคู่เยี่ยม
เยี่ยม
โอเค
นะฮะ นะฮะเราไม่รู้ว่าใครจะชนะ ไม่รู้ใครจะชนะ ต้นยา
มาดูว่า
ต้นยาลูกต้นยา ต้นยา ต้นต้นต้นยาลูกต้นยาลูก เอากูตายเลยนะ ได้มึงเล่นตัวไฟกูจัดให้ โหโคตรกล้ากระต้น
ผมเล่นตัวเหมือนคุณก็ได้
ไปเพิ่มเลือด
อ่ะผมเล่นตัวเหมือนคุณก็ได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเกรียนเนี่ยผมไม่ชอบให้ใครมาเล่นตามนะ โกงเงี้ยมึงโกงเงี้ยมึง
อ่ะห้ามทำแบบนี้อ่ะลบแล้วลบแล้วโอเค
มามีดมีด
โอ้เอฟมีดเลยเหรออันนี้ไม่ได้เหรอ
<laughs>
เอฟเล่นอันนี้ใช่ไหมฮะ
ลอย
โอ้
ลอย
โอ้ เอฟโหดว่ะสุดยอดนะผมนับถือเอฟเลยอ่ะ
นะขอบคุณครับ
รู้สึกต้องเกลียนแล้วครับ
เกียร์อะไรอีกโอ้ยอีกแล้วนะต้นไม่เลิกนะเล่นอย่างเงี้ย
เล่นแบบนี้ไม่ได้ ผมบอกแล้ว
ต้นรู้ว่ามึงอะตัวปลอม กูรู้ว่ามึงอยู่ด้านหลัง
หาผมไม่เจอละสิ
ตกใจ
แน่จริงก็เป็น engineer แล้วมาหาในฐานเด็ก ถ้าแน่จริงนะ
โอ้รู้จักมึงเปิดประตูปิดเปิดได้ขนาดนั้นอะ
หาไม่เจอละสิเอฟ แน่จริงนะเป็น engineer แล้วมาหาเราสิ
นี่ตายแล้วกูจะตายแล้วตายก่อนดีกว่า
เอฟเป็น engineer แล้วมาหาเขาดิเอฟ จ้างให้กี่บาทก็หาไม่เจอหรอก
Engineer
จ้างให้5 ล้านก็หาไม่เจอหรอกเอฟ มาเลยจ้า baby หาเราไม่เจอหรอกจ้า
เกิดปัญหานิดนึงเลย
เอฟ
ฮะ
มายังมายังเป็น engineer แล้วมายัง
มาแล้ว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  เมื่อกี้ ไหนอะผมจะขึ้นไปยังไงอะ
ก็เป็น engineer ไง
ผมขึ้นมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงให้เป็น engineer ไอตัวสร้างป้อมอ่ะ
อ๋อ
แล้วขึ้นมาหาเขา อันนี้คือป๊อปฮันครับ IMC
คุณแน่จริงคุณก็ลงมาดิ ยังไง
ก็ได้อ่ะก็ได้โอเค
ผมก็ ผมรู้ทิกนาฬิกาคุณหมดแล้ว
อุ้ยเมาส์ปัด
โอ้โหโอ้โหหนักแน่ๆเราปืนหนักนะ ปืนหนักโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหปืนหนัก เออ
เจ็บนะ เจ็บนะมันเจ็บนะ
ได้ spy ปะทะ spy จัดให้
เออ
ขึ้นกลับเยอะนะต้นกากมากๆไปเพิ่มเลือดเนี่ย
ฮะ เอาให้มัน
เฮ้ยดังดังดังแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ยุติธรรมสินะ ลงมาเอฟลงมา
มันดังมันดังเกมมันดังเสียงมันดัง เสียงมันดัง
อ๋อโอเคโอเค เร็วๆรีบลงมาไป งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรมเลย ลงมาลงมาลงมาจ้า baby เบบี
โอ้โหดังดังฉึบเลยอะ กูปรับถูกไหมเนี่ย โอ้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 เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
งั้นเดี๋ยวมานะมาสักครู่ เอาดูคิดก่อน
นี่ไม่ใช่
เร็วๆเอฟเดี๋ยวไปแล้วเร็ว
ไปไหน มา
ออกมายัง
อุ้ยอุ้ยโอ้โหปืนคุณดีจริงๆยี่ห้ออะไรเนี่ย
ปืนกลเลย
อ๋อกล
ปืน กล โม่กลเนี่ยเคยเห็นปะ ลงมาดีนะจริงอ่ะ จอโถ่เอ้ย อุ๊ยเจ็บ
ใค ร on เฟซ
จ้า
ใคร on เฟซมาวะ นั่นแน่
เอฟมันเจ็บแล้ว
อันแน่อันแน่
แม่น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 
ขอบคุณครับ
เอฟย้ายไปฝั่งเขาเลย
คุณขึ้นไปได้ไงโอ้ยขึ้นอย่างนี้นี่เอง
เขียนมีแบงรู้ทิศกูแล้วไอ้สัส
ขึ้นอย่างนี้นี่เอง
ว่าที่เขารู้วิธีกระโดดสองชั้นจากเกม Garry's Mod อะ รู้ไหมเขารู้มาจากไหน เขารู้มาจากเกมนี้แหละ ให้กดกระโดดแล้วกด control อยู่ใกล้ๆกูเลยเมื่อกี้
เจ็บไหม
มามีดมา มันเจ็บอยู่เหมือนกันเอฟ
อุ้ย อุ้ย เจ็บนะ
มันเจ็บ
เจ็บนะ
เจ็บอยู่เหมือนกัน
เจ็บนะตัวเธอเจ็บนะเอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้ยว่าเดี๋ยวแม่งต้องมาอ้อมหลังกู
เจ็บ หันหลังให้ศัตรูมันไม่ดีนะเอฟ
มึงอะโคง อยากได้นาฬิกาแบบมึงมั่งว่ะต้นสักวงก็ยังดี
โอ้ ไม่ใช้สัญญาว่าจะไม่ใช้
แน่ของดีเนี่ยเรามือมันคืออะไรแหม
เฮ้ยห้ามใช้ปืนห้ามใช้ปืน
อย่าพึ่งรอให้ไอ้บั๊กของนายหมดก่อนเดอย่างนั้นผมไม่อ่ะมา อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ได้บางคนละดอกเอาไหม่ล่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียว เสียวเสียว
อุ้ย
กูรู้
เจ็บ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ ตายเลยตัดกูสัญญาว่ากูจะไม่ใช้นาฬิกากูบอก
ตกใจ ยังระแวงยังระแวงของนาฬิกาไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่สนุก กดคูของผู้ศัตรูอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาใช้ไปมา อุ้ยอุ้ยมีดยาวเนี่ยมีดยาวเนี่ยตัวเธอ
มีดนารูโตะเคยเห็นป่ะ
มีดอุ้ย
มีดนารูโตะอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยคนละที คนละที สามทีสี่ที เอ็ง เฮ้ย เจ็บเจ็บ เจ็บอุ้ยอุ้ยเกือบ
หันหลังให้ศัตรูมันไม่ดีน่าจ้าเอฟจ๋า
ตุย ตุยตุย ตายยังวะ
ตายแล้วจับกูบอกว่ากูจะไม่ใช้ไง
ระแวงระแวงอยู่ระแวงอยู่
การระแวงด้วยเหรอ จอมโจรแปลกหน้าเคยเห็นป่ะ
อ๋ออย่างนั้นผมปลอมหน้าให้ดู ผมจะปลอมเป็นคุณหน้าตาดีนะ F9
อือ อือ
อะไร ผมมีน้องฝาแฝด อะไรเนี่ย อะไร คุณฟันผมก่อนน่ะ
เลือดเหลือ20ไปแล้ว เห็นแล้วครับ โอเคเอฟไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
เอาคอมไปให้พ่อแล้วไปแล้ว
โอเคนะฮะก็ถ่ายกันเล่นๆเบบเบบเบบไม่รู้เรื่องหาเลยมาทักกัน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับโอ้โหถ่ายเชี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะบ๊ายบาย